นี้ลูกค้ามาทำอะไรบ้าง
จัดทรงหลังสามนิ้วสอดโชคหน้า เป็นเลื่อน
ดีแม็กตู้ทึบค่ะคันนี้ลูกค้าเอารถมาฝากไว้ให้ช่างให้โหลดหลังเดี๋ยวว่าไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวไปถามช่างนะส่งเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ค่ะนี่การช่างกำลังขยับรถอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกค้ามารับรถประมาณห้าโมง ลงอันนี้ลงเรียวนะไม่ตัดนะ คันนี้ลูกค้ามาทำอะไรบ้าง
จัดทรงหลังสามนิ้วสอด
เอาจริงดิ สามนิ้ว
แก้เพลายันแก้เพลากลาง
สามนิ้วสอดนี่ทำอะไรบ้าง
ดัดแหนบแก้เพลายัน
ตัดแหนบ แก้เพลายันแก้เพลากลางแล้วก็เปลี่ยนลูกยางกันกระแทก
เปลี่ยน
ใช่ไหม
เปลี่ยนโชคหน้าเป็นเลื่อน
เปลี่ยนโชคหน้าปินเลื่อนด้วยโอ้โหคันนี้จัดเต็มเลย
หน้าเป็นเลื่อนแก้ล้อแบะ
แก้ล้อแบะด้วย สามนิ้วสอดนะเปลี่ยนโชคหน้าด้วยโอเคเดี๋ยวให้ดูทรงคร่าวๆ
หน้าเป็นเลื่อนแกนหก
อ่าอันนี้มาดูทรงด้านหน้าทรงก็จะประมาณนี้นะคะนี่จ้าเดี๋ยวรอเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ดีแม็ก ตู้ทึบคันนี้ค่ะคันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนโชคหน้า พี ที Auto Speed ปินเลื่อนแกนสิบหกหน้าโหลดกี่นิ้วคะช่างใส่ปินเลื่อน
หน้าโหลดสามนิ้ว
โหลดสามนิ้วแล้วหลังโหลดเหลือกี่นิ้วสอดเอ่ย
สอด
หลังสามนิ้วสอดหน้าสามนิ้วสอดนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้า อ่าใส่แก้เพลายันแก้เพลากลางแล้วก็แก้ล้อแบะลูกยางกันกระแทกตรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะโชคหน้า พี ที Auto Speed ปินเลื่อนแกนสิบหกสามารถโหลดได้ หนึ่งถึงสี่ นิ้วสำหรับคันนี้นี่แต่ใส่จะมุดเอาให้ดู อึ๊บ นี่จ้าปินเลื่อนมีจานเลื่อนมีประกันแปะให้เรียบร้อยเลยประกันรั่วซึมให้อีกหนึ่งปีนี่จ้ะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ลูกค้าก็ไปตั้งศูนย์แค่นี้ก็ขับได้สบายหายห่วงแล้วค่ะอยากได้ทรงสวยๆแบบนี้ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์นี่เดี๋ยวรอเจ้าของรถมารับรถโทรมาตามแล้วว่ารถเสร็จหรือยังเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพิ่งจะเสร็จหมาดๆเลยโชคอัพ พี ที Auto Speed ที่ร้านประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีมีปัญหาภายในหนึ่งปีเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้านี่ค่ะ อันนี้โหลดไปหน้าสามนิ้วปิ้นเลื่อนสามารถโหลดได้ถึงสี่นิ้วเลยนะคะโอเคค่ะวันหลังเบื่อเตี้ยก็ยกขึ้นสูงได้เลย อ่าเจ้าของมารับรถเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าชอบใจ เราก็ ดีใจส่งงานได้ค่ะ สำหรับตู้ทึบคันนี้ลูกค้าวิ่งส่งพัสดุนะคะไม่ได้วิ่งอะไรหนักมากมายเนาะเขาก็เลยสามารถโหลดได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วจ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ ตรงก็จะประมาณนี้เลย นะเต็มเต็มลำก็สวยอยู่นะ